ก่อนชมคลิปฝากเพื่อนๆ
กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ Journey Family ครับสงกรานต์นี้ออกไปเล่นน้ำกันที่ไหนบ้างครับผมพวกเรา Journey Family ก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP สั้นๆนะครับกับการไปหาร้านทำแบตเตอรี่ lsolator หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า VSR ครับผมซึ่งพวกเราก็ไปตระเวนหาร้านนะครับแถวๆเชียงใหม่เนี่ยในตัวเมืองนะครับก็ถือว่าหายากอยู่พอสมควรเหมือนกันกับช่างที่เขารับทำนะครับจนมาเจอร้านนี้ครับผม เฮียแกคุยง่ายครับแล้วก็เข้าใจระบบดีครับอย่างหนึ่งเฮียแกลงมือทำด้วยตัวเองให้กับพวกเราเลยครับ ระหว่างรอพูดินก็ นั่งดู iPad ในอ่างอาบน้ำและกินอะไรครับ
นมชมพู
เย็นสบายเลย หายากมากเลยนะครับกับร้านที่รับ ต่อ VSR เนี่ยถ้าไม่ใช่แบบร้านที่เขา รับทำจริงๆเกี่ยวกับ camper van นะครับเชียงใหม่หายากมากเลย แต่เราก็เจอจนได้นะครับ ครับผมผู้เป็นสมาชิกครับวันนี้ทั้งวันเลยนะครับกับการที่เราไปหา อู่นะครับหรือว่าร้านที่จะมาทำระบบ VSR ให้กับคุณลุยของเรานะครับนี่ระบบ VSR อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ใช่
ให้ดู
นี่ระบบ
นี่ ระบบ VSR นะครับ
VSR อันนี้คือเราไปทำที่ร้านเลย
ใช่ระบบเนี้ยก็คือระบบที่ ชาร์จไฟจากแบตรถเนาะจากเครื่องยนต์รถเนี่ยไปสู่power box นะครับไปที่ power box ก็ ที่เชียงใหม่เนี่ยบอกเลยว่าหาร้านทำยากมากนะครับไปที่ร้านไดนาโมอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รับทำอ่ะ
ใช่
ก็ไปมา 2-3 ร้านเลยจน มีร้านหนึ่งเขาแนะนำว่าลองไปร้านประดับยนต์ดูอะไรเงี้ยพวกเราก็ไปหาดู
นี่ไงแล้วเขาก็ทำให้แบบนี้เลย
นี่ ครับพอเราไปหาดูแล้วก็ ก็ได้มาเนาะก็ได้มา
ก็ได้มา
แบบนี้แหละ
คุ้มมาก
คุ้มไหม คุ้มอยู่นะครับ
ดูหน้าดูหน้า
ค่าใช้จ่ายในการติดตั้งก็อยู่ที่ 1,500 บาทซึ่งเอาง่ายๆก็คือเราอะทำไม่เป็นนะครับไปดูช่างเขาทำเนี่ยไปดูช่างเขาทำเนี่ย มันก็ดูยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะครับใครที่ทำเป็นมันก็ดีไปแต่ผมอะทำไม่เป็นแล้วผมก็ไม่อยากยุ่งกับระบบของ ไฟรถมากเพราะเราไม่มีความรู้มากอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวมันเสียมา
แม่ฉลาด
มันพังมามันจะแย่เอานะครับ เนี่ยก็ มีฟิวส์นะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ฟิวส์
เขาไม่เห็นเลย
มีฟิวส์ลืมเอาไฟมามีฟิวส์แล้วก็ มีกล่อง VSR ก็คือเขาจะตัด การทำงานเมื่อถึง 12.8 ตอนนี้เกือบละ อันนี้คือแรงดันของแบตหน้ารถนะครับแบตหน้ารถตรงเนี้ยนะครับก็ถ้าแรงดันมันตกไปที่ 12.8 ก็จะตัดแป๊กแล้วก็ไม่หยุดก็หยุดจ่ายไฟให้กับ power box แล้วนะครับก็ได้ทดสอบกับทางอู่แล้วก็โอเคมากเลย ส่วนอู่เนี่ยนะครับ ใครที่อยู่ภาคเหนือแล้วทำรถ camper van นะโดยเฉพาะแบบเชียงใหม่เนี่ยเดี๋ยวผม จะลง นี่เลยแนะนำเลยว่า ไปที่อู่ไหนนะครับ คือทำดีมากแล้วก็คุยรู้เรื่องนะครับ คุยรู้เรื่องคุยแบบ คือเฮียแกมีแบบความรู้อะแล้วก็แกให้คำแนะนำดีมากนะครับ แล้วก็ เราอยากได้แบบไหนวางตรงไหนอย่างเงี้ย
เต็มคาราเบลเลย
แกก็ทำให้หมดเลยนะครับ นี่ นะครับ
เมื่อกี้เห็นไหมทุกคนหัวดินชนเต็มคาราเบลเลย
หัวเจนชนๆเลยก็เนี่ยระบบ VSR แล้วเราก็มาลงตรงนี้เลยชุบ
โอ๊ย
นะครับตอนนี้ระบบก็ชาร์จไฟรถนะครับ
พี่ชายหายตัว
แล้วก็ชาร์จไฟ โซลาร์เซลล์ นะครับ
มาดูคนอ่างไหม
เหลืออีกอย่างที่ยังไม่ได้ต่อก็คือชาร์จไฟจากไฟบ้านก็เดี๋ยว
อุ้ย
พรุ่งนี้ก็คงจะต่อ วันนี้ขอใช้งาน power box ดูก่อนว่ามัน work ขนาดไหนเนี่ยผมคือทั้งวันเลยนะ
พ่อ
อันนี้คือทั้งวันเลยทั้งวันเลยคือก็ 7% แต่ว่าไม่ได้ใช้ไฟเลยหนักนะครับ ก็คือเปิด ตู้เย็น 12 วัตต์ 12 โวลต์อยู่นะครับ แล้วก็เปิดไฟ LED นะครับ แล้วก็ต่อระบบน้ำอยู่ ตอนนี้ก็นี่ ที่พวกเราภาคภูมิใจ <laughs> ก็คือ รถของเรามีห้องน้ำที่ไม่ใช่ห้องน้ำนั่นคืออ่างอาบน้ำนั่นเอง
ใช่แล้วโถส้วมอ่ะ
นี่อย่าเพิ่งเหยียบนะลูกเดี๋ยวนี้
เอาโถส้วมมาโถขี้อ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ถูกที่ส่วนชักโครกนะก็มีแยกต่างหากนะครับ อันนี้คือเป็นทั้งเอาอาบน้ำถ้ามีโอกาสได้แบบอาบน้ำแบบ
ชักโครกเลย อ้าว
แบบ เจอวิวดีแล้วมีที่เติมน้ำมันก็จะเล่นน้ำกันตรงนี้แหละนะครับ
ทุกคนเห็นไหมในคลิปนั้นอ่ะผมทำแบบนี้คือผมนั่งอยู่ในอ่างอาบน้ำเป็นชั่วโมงเลย
นี่นะครับ ระหว่างรอภูดินก็นั่งดู iPad ในอ่างอาบน้ำ
ว่าจะเสร็จนะ
คือฐานข้างล่างเนี่ยเราออกเหล็กเลยครับรองรับนะครับเดี๋ยวก็ไปรอชมคลิปเนาะก็ยังไม่เสร็จหรอกก็ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะครับหลาย EP อยู่เลยนะครับ ซึ่ง EP นี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการไปตามหา อู่ช่างวางระบบ VSR ภาคเหนือเรากันเนาะของภาคเหนือแล้วกัน เพราะว่าถ้าเพื่อนๆสมาชิก camper van นะครับที่อยู่ภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะเชียงใหม่อะไรเงี้ยนะครับผมไม่รู้หรอกว่าเชียงรายลำปางอะไรก็น่าจะมีนะแต่ว่าถ้าเชียงใหม่คือยังหาได้ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่แพร่หลาย ก็ครับก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ก็หาตามในตัวเมืองหรือว่าตามร้านต่างๆที่มันเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าในรถเนี่ยก็บางอู่เขายังไม่สู้ที่จะรับทำดีกว่านะครับก็จะมีบางอู่ที่เห็นแล้วโอเคมาเลยจัดให้อะไรเงี้ยก็
สไปเดอร์แมน
เดี๋ยวก็จะให้ที่อยู่นะครับให้ชื่อร้านไปนะครับแล้วก็ลองไปติดตั้งกันดูนะครับผมสำหรับคืนนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับกับระบบไฟที่เรา หาอู่หาร้านมาทั้งวันเลยใช่ไหมพุดิน เหนื่อยไหมครับโอเคอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด
ก็กดกระดิ่งด้วย
Subscribe ให้กับพวกเรานะครับ Journey Family ดูความเติบโตของรถ camper van ของพวกเราไปเรื่อยๆนะครับคุณลุยของเราครับนี
เฮ้ยรถไม่ใช่ต้นไม้ รถไม่ใช่ต้นไม้
่
พ่อ
บ๊ายบายก่อน
แล้วโถขี้จะเอาไว้ที่ไหนอะ
<laughs>
โถขี้จะเอาไว้ที่ไหน
เดี๋ยวมาดูกันว่า โถอื้อของพุดินไว้ที่ไหนต้องมารอชมพวกเราจนจบคลิปจบ EP ทุกๆ EP เลยนะครับผมบ๊ายบาย
มีตัวเสื้อผ้า
บ๊ายบาย
เฮ้ยอย่าพึ่ง
โอเค